หลังจากห่างหายกันไปนานนาน วันนี้ก็จะมาเริ่มทำการเทรดต่อ จากการที่เราเริ่มจาก 500 เหรียญนะ มาถึงวันนี้ก็ได้ 6,554.60 วันนี้เราก็จะทำการเทรดเหมือนเดิม ทีนี้ก็โอกาสกดลงนะ แต่เราต้องดูก่อน กดลงก็จริง อันนี้ก็คือต้องมีประสบการณ์ มีความรู้ด้วยนะ ถึงจะทำการเทรดได้ ในการเทรดนี้ไม่ใช่ว่าจะไม่มีเสียเลย เราก็ต้องมีแพ้มีชนะบ้าง มีเสมอ แต่ถ้าเราเก่งจริงชำนาญจริงๆ แล้วก็จะชนะเป็นส่วนมาก ที่เราแพ้นี่เป็นส่วนน้อยนะ ในเวลาแบบนี้ก็เหมาะสำหรับการเทรด โอเค ชนะไปเรียบร้อย ทีนี้เราก็รอกราฟอีกทีหนึ่งว่ามันจะวิ่งยังไงนะ ลงมาอีกไหม ขึ้นไปอย่างเดียว ตอนนี้ไม่ได้ลงมาเลย มันลงมา โอเค กันกดขึ้น ดูในรอบนี้ดูสิเป็นยังไง การเทรดของผมก็จะไม่มีการอะไรนะ เรียกว่าตีเส้นแนวตามที่เขาบอกเนาะ เพราะว่าการตีเส้นแนวนี้ผมค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเข้าใจเท่าที่ดูกราฟวิ่งแบบนี้ แล้วก็ผมก็เทรดได้ไม่ดีเท่าที่ผมเทรดแบบนี้นะ คือตามสไตล์ของผมก็แล้วกันนะ จะทำการเทรดให้ทุกคนดูเลย ตรงนี้ว่ามันเป็นยังไง ถ้าวันนี้นะชนะสองก็คือจบการเทรดภายในวันนี้ แต่ถ้าแพ้หนึ่งชนะหนึ่งก็จะเทรดในสามไม้ โอเค ชนะไปแล้วสองไม้ก็คือจบการเทรดวันนี้ วันนี้ก็จบการเทรดเพียงเท่านี้ ถ้ามีประโยชน์สำหรับคุณก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องของผม เพื่อที่จะมีแรงใจทำต่อไปในคลิปหน้า ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ